สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 อ้าวพี่เซนไปไหนแล้ว อ้าวอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
สวัส สวัสดีปีใหม่
วันนี้มีใครมาบ้านเราบ้างคะเนี่ย
พี่นอน
พี่น้อง วันนี้มีลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็มีอายุย วันนี้เราจะมาทำอาหารที่บ้านทานกันนะคะ
มา ทำอาหารอะไรอ่ะ
อายุยบอกอายุอยากกินตำถาด
ตำถาดคืออะไรอ่ะ
ตำถาดคือส้มตำอ่ะลูก แล้วก็จะมีของเยอะๆเยอะๆข้างๆส้มตำอ่ะ พี่แซนกินส้มตำได้ไหม พี่แซนกินส้มตำได้
หนูไม่ หนูไม่อยากกินส้มตำมันเผ็ดเกิน
มันเผ็ดเกินไปเหรอ
ใช่หนูกินไม่ได้หนูอยากกินเช่น
หนูอยากกินเส้น โอเค เดี๋ยวแม่ทำเส้นให้
อยากอยาก värjää
นั่นก็อยากจะทำสีผมนะคะ ปีใหม่นี้พวกเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยค่ะ ข้างนอกก็อาจจะไม่ได้ออกไปนะคะเพราะว่า
มีโควิด
มีโควิดแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย ปีใหม่นี้เราไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ทำอะไรใด ๆ เลยนะคะ
ใช่
พรุ่งนี้เช้าแม่แตงก็ต้องเข้างานเช้านะคะ
เช้ามากมาก
เช้ามากๆค่ะ วันนี้ก็เลยแค่ทานอาหารทำอะไรกันนิดหน่อย
กินเซ็บเซ็บ
กินแซ่บๆนิดหน่อยค่ะ
กับกับพี่เทงกับหนูมีโลมา
มีโล่มาก็คือมีวันหยุดนะคะ เมื่อไหร่โรงเรียนเปิดกันนะ
Mutta viikon päästä torstaina.
โรงเรียนเปิดวันที่เจ็ดเดือนมกราคมนะคะทุกคน
ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
มันน่าเบื่อแล้วใช่ไหม
ไม่อยากไป ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เออ อยู่บ้านมันเบื่อใช่ไหม
หนูอยากไปกด
ใช่
กด
อะไรอะ
กดกดกระเซ็นมันมีเพื่อนหนูไหน
อ๋อมีเพื่อนใช่ไหม อยู่ที่บ้านมันไม่มีเพื่อนเล่นกันอยู่แค่สองคนแล้วก็ตีกันใช่ไหม
Mutta sitten mulla on liikaa läksyä kokeita.
คะ
ครับซิเจนอืมหนูอยากเล่นกับเพื่อนหนูและหนูอยากไปเอออืม
โอเคค่ะ รู้เรื่องค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ย
ไม่รู้
บ่ายสองได้แล้วมั้ง เดี๋ยวรอพ่อเลิกงาน รออายุยมาแล้วทำอะไรทานกันนะคะ ต้องรอให้พ่อมาทำส้มตำให้พ่อทำส้มตำแซ่บไหมคะ
หนูไม่กินหนูกินเช่นเชฟเชฟ
กินเส้นแซ่บๆเลยเหรอ
ใส่เชฟอีหลี
แซ่บอีหลีเลย เดี๋ยวเตรียมขนมให้เด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะมา หลานๆจะมานะคะ ลูกชายมาช่วยแม่เทขนมหน่อยแล้ว โอ้เยอะโอ้เยอะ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 
อ่า
เก็บเร็ว หกแล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ อำลาโควิดอาบอก
มันจะอยากอยู่กับเรานะสิ
มันก็อยู่กับเรา
Ei, ei jatketa tätä peliä nyt. Nyt on
ลูกชายทำอะไรอะ อันนี้คือหลานนะคะหลาน
Hätinä.
ลูกพี่ลูกน้อง
Ei. Tähän älä ammu mua. No ei.
จ้าเอ๋
Älä ammu, älä ammu, älä ammu mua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 . Älä oikeesti.
เอาไม่ยิงน้อง มันไม่ มันไม่เจ็บนะคะ มันไม่มีแรง แรงดันมันไม่แรงขนาดนั้น มันเลยไม่เจ็บ ดู หิมะตกด้วย บรรยากาศดีมาก ไป ไปดูเขาจุดพลุกัน หนูเอาเอาต่อมาได้เหรอคะ โอเค ไปแล้วแม่ ไปแล้ว เร็วๆ
หมดแล้วพ่อซื้อไม่ทัน
เหรอ ในถุงพ่อหมดหรือยัง
เหลือแต่อันนั้นนะดอก
อ๋อ เดี๋ยวเราไปนั่งกันเองก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ของเข้าไวหมดแล้วนะคะทุกคน ซื้อไม่ทันคนอื่นเขาเลย ดูของเพื่อนบ้านไปก่อนแล้วกัน เขาไปจุดอะไรกันอะ เขาไปเย็นกัน จุดพลุ ไหนลูกชายขอดูหน่อยคะ โอ้โหโอ้โห
Yes, mä rikoin sydämen.
น้องร้อง
น้องร้อง <laughs> หลานกลับบ้านแล้ว <laughs> อะไรมิชกะ อุ้ย โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> พลุ เย็นหรือว่าเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อะไร
ไหนดูสิ มีกี่อันนะอันเนี้ย กี่สองอันเหรอคะ
Bye bye.
อะไรลูกแม่เพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง <laughs> อ่ะพูดใหม่ค่ะ
Nyt mä en muista.
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
เจอกัน เจอกัน
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า คลิปหน้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
สวัสดี สวัสดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เฮ้เฮ้ เราไม่ได้ไปดูพลุในเมืองนะคะ ปีนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
คิดว่าไม่มี
ไม่มีอ่ะ
Koska ei sieltä tuu
คิดว่า
เขาไม่เขาไม่ให้
näin.
ใช่เขาไม่ให้ชุมนุมกันรวมตัวกัน
ลง
แล้วก็ต้องจุดพลุที่บ้าน แถวบ้าน
Aina, aina meille tulee tonne. Hyvä juttu on.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye, nytten,
บ๊ายบาย
nytten kohtalo sotkee meidän. Kiitos kun katsoit meidän videon. Me nähdään ensi videossa. Moikka!